หิวข้าวก็หิวแล้วบัดนี้
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นวิธีการนะพี่น้องค่ะ โอ้ย เฮ็ดไม้ตีข้าวค่ะพี่น้องค่ะ เอา โอ้ย เงือดไหล ฮะ
ของหนูมั่ง ของหนูมั่ง
ย่างไปเบิ่ง
อันนี้เป็นวิธีนี่เด้อพี่น้องค่ะ วิธีฟาดข้าวค่ะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งตอนนี้อาวเฮ็ดอยู่ พี่น้องค่ะ มาเบิ่งวิธีการฟาดข้าวสมัยโบราณเด้อพี่น้อง ค่ะ
นี่
พี่น้องเอ้ย เอานั่งเฮ็ดอันนั้น มัดเสือกสิไปฟาดข้าว ไม้ฟาดข้าวไหมพี่น้อง คือแต่ลิโตนสาดแต่พี่น้อง โอ้ย เงือด เงือด
เงือด
เงือด เงือด
เงือด
เงือดหลาย
เงือดหลาย
เงือด เงือด
เงือด
เออ พี่น้องค่ะ มาเบิ่งวิธีการฟาดข้าว
เออ นั่นล่ะ อย่าฟาดแฮงนะ
เอ้ย พี่น้องนี่ ค่ะ
เออ บัดกระซิดออกมานี่
โอ้
ละ บอกแม่ โอ้ย บ่เปิดหน้าจักเม็ดเว้ย
โอ้ย เบิ่งเนี่ย พี่น้องค่ะ เออ มาเบิ่งวิธีการสีข้าวเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ สีข้าวมาฟาดข้าวพี่น้องค่ะ มา อันเป็นหยังต้องเฮ็ดเงียบเงียบเงียบจังซั่นน่ะอีแม่
สั่นข้าวตัว
โอ้
สั่นให้ข้าวโลนแหม
สั่นให้ข้าวโลนบ่
ค่ะ สั่นให้ข้าวโลนค่ะ
อ๋อ สั่นให้ข้าวโลน
แม่หลานฉันก็อยากไลฟ์จังเลย
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว มานี่ ที่ไอ โอ้ ร้อนแล้วบ่
ร้อนแล้วท่าน
โอ้ ข้าวเดียวพี่น้องละย่ำ
แขนจ่องต้องเจ็บ
นี่เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เป็นวิธีการ อันนี้ก็ให้เบิ่งวิธีการฟาดข้าวแต่โบราณโบราณนะพี่น้องเนาะ ตั้งแต่บ่ทันได้มีรถเกี่ยว ค่ะ ค่ะ แต่พ่อแต่แม่แต่พูดแต่ย่า
แขนจ่องเนาะ
มานี่พี่น้องก็จับข้าวมาใส่บัดที่นี่ มาวิธีเพิ่นสอดใส่ เพิ่นใส่จั่งใดพี่น้อง นี่กางไม้ออก แล้วก็หนีบคอมันเด้อพี่น้องเด้อ หนีบคอ
อีหลายังออกเป็นไข่ไหมลูก
ย่า ยับออกมาข้างหลังนี่ลูก
ถอยอีกหน่อยนะลูก
มาตรงนี้ก่อนน้องกัน น้องกัน เดี๋ยวดูยายก่อน อ้าว ยายฟาดก่อนเนาะ คนสมัยแต่ก่อนอาจจะไม่เห็น นี่คือฟาดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดจังซี่ ฟาดข้าว ค่ะ
ยังมันสูน
เอ้ย เขย่าพร้อมพี่น้องค่ะ ฟันดึดๆๆๆ ค่ะ พี่น้องค่ะ
คายไหมลูก
แล้วก็สิคุโครบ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 เด้อพี่น้อง
ไปอยู่นี่
นี่ เอาอีกจักสองอัน จักสี่จักสองอันให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งคักๆ แน่ วิธีการฟาดข้าวค่ะพี่น้อง เฮ็ดให้เบิ่ง
ไปเฮ็ดหยังก่อน
ค่ะเนาะ
สิไปเฮ็ดหยังก่อน
ค่ะ ฟาดข้าวให้เบิ่ง นี่เบิ่งว่าหล่อนไปแล้วก็เอาถิ่มพี่น้อง จ้า แล้วก็เอาถิ่ม เฟืองนี่ก็เก็บไว้ถ้าดังไฟหรือว่าไว้ถ้าให้งัวกินนะพี่น้อง นี่เอาคีบคอนี่เพิ่นก็สิจับมา วิธีการเพิ่นนี่คือ เอาไม้ สมัยตะกี้เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้เด้อพี่น้อง สมัยตะกี้นี่พี่น้องคะ สมัยตะกี้
เฮ้ย
หนีบใส่
เอากระเปียก ค่ะ พวกฝรั่งเนี่ยมันค่อยตัวหมด
นั่น ฟาด ฟาด นั่นพี่น้องค่ะ โอ้ เข่าคูโคบโคบลงค่ะ นี่เห็นบ่ เข่าคูโคบโคบ นี่ค่ะ จะได้กัน <laughs> เจ๊เปิ้ลสายฮานะคะ มาให้ดูวิธีการฟาดข้าวพี่น้องค่ะ ฟาดข้าวแต่โบราณโบราณใส่ไม้เด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ใส่รถสี ก็คือเขาเจ้าเฮ็ดแบบนี้ เป็นวิธีการเฮ็ดแบบนี้เด้อพี่น้องค่ะ เจ๊เปิ้ลสายฮาก็ได้เปิดอีกช่องหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ ขอให้เข้าไปติดตามในเด้อพี่น้อง ไปซอยเจ๊เปิ้ลสายฮาให้ครบ 1,000 คน แล้วก็ให้ครบ 4,000 ชั่วโมงคนเบิ่งไวๆ เด้อ ช่องก็ชื่อเจ๊เปิ้ลสายฮา ว้าวว้าวเด้อพี่น้องค่ะ ค่ะ ค่ะพี่น้อง ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ